ค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าเซตนี้ก็ยังคงเป็นเซตมีดทำครัวเหมือนเดิมนะคะพกพาเดินป่าไว้ทำกับข้าวได้บางเล่มก็สับกระดูกชิ้นเล็กๆได้นะคะตัดกิ่งไม้เล็กๆได้แต่บางเล่มก็เหมาะกับงานหั่นซอยมากกว่านะคะลูกค้า ค่ะ ทุกเล่มจะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อนะคะชุบคมแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตรค่ะเล่มที่หนึ่งนะคะความยาวสุดใบของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้วกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะคะสันหนาสี่มิลตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว ห้าจุดหก นิ้วนะคะเล่มที่หนึ่งราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะเล่มที่สองนะคะความยาวสุดใบอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วนะคะกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วสันหนาห้ามิลตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่ลายเสือนะคะเล่มที่สองราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่สามนะคะเล่มที่สามความยาวสุดใบของใบมีดอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด นิ้วความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วสันหนาห้ามิล ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะคะความยาว ห้าจุดหก นิ้วนะคะเป็นมีดแล่หั่นซอยนะคะค่ะเล่มที่สามราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะเล่มที่สี่นะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ เก้าจุดหก นิ้วความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะสันหนาสี่มิลตัวด้าม ห้าจุดหก นิ้วนะคะเป็นด้ามไม้พยุง ติดกระพี้สวยเก๋ไปอีกแบบนะคะเล่มที่สี่ก็ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งค่ะเป็นมีดแล่ สวยๆ ค่ะเล่มที่ห้านะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ เก้าจุดสอง นิ้วความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วสันหนาสี่มิลตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้วนะคะเป็นด้ามไม้พยุง ลายสวยมากค่ะเล่มนี้ก็ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบใบมีดลงลายตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงลายสวย ค่ะเล่มที่ห้าราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะเล่มที่หกนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้วความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วสันหนาสี่มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะเล่มที่หกราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะ ค่ะเล่มที่หก ค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะทุกเล่มมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปดจุดสอง นิ้วความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วสันหนาห้ามิลนะคะตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ เล่มที่เจ็ดราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่แปดนะคะเล่มที่แปดความยาวของใบมีด แปดจุดสอง นิ้วความกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะคะสันหนาสี่มิลตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะเล่มที่แปดก็ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่เก้านะคะเป็นโบวี่ความยาวของใบมีด เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะคะความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วสันหนาห้ามิล ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะคะความยาวของใบมีด ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่เก้าราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่สิบนะคะความยาวสุดใบของใบมีดอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นิ้วนะคะความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วสันหนาห้ามิลตัวด้าม ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะเป็นด้ามไม้พยุงดำนะคะ ค่ะเล่มที่สิบราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง เล่มที่สิบเอ็ดนะคะเป็นมีดพกอาถรรพ์นะคะสิบเอ็ด สิบสอง คืองานสวยมากมีแต่คนทักมาถามแต่ไม่ซื้อสักทีนะคะเล่มที่สิบเอ็ด สิบสองความยาวของใบมีดอยู่ที่หกนิ้วนะคะความกว้างสุดของใบอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะคะสันหนาสี่มิลนะคะตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว สี่จุดเจ็ด นิ้วนะคะค่ะราคาหกร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะเล่มที่สิบเอ็ด สิบสองค่ะเป็นด้ามไม้พยุงดำนะคะเล่มที่สิบเอ็ด สิบสองนะคะค่ะสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยค่ะสินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางบวก